วิธีการใช้งานนะคะแบบ AP mode สำหรับคนที่ไม่มี Wi-Fi นะคะ กดดาวน์โหลดแอป ubox นะคะ แล้วก็กด Regis นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Thailand นะคะ ก็ใส่อีเมลเข้าไปค่ะ กดใส่อีเมล ของตัวเองได้เลยนะคะ
The camera is now ready to begin pairing.
แล้วก็ให้กดตรงนี้ด้วยนะคะ ติ๊กถูกนะคะ แล้วก็กด Regis ค่ะ แล้วก็รอนะคะ Regis เรียบร้อยนะคะ ก็ใส่ password ลงไปทั้ง2อันให้ เรียบร้อยนะคะ
The camera is now ready to begin pairing.
แล้วก็ใส่โค้ดตามนี้นะคะ แล้วก็ regis ได้เลย ตัวเป็น8ถึง32นะ เราก็เลือกได้เลยค่ะ
ไม่มีใครเล่นด้วยนะ
กดข้างบนข้างล่างให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ใส่โค้ด
The camera is now ready to begin pairing.
แล้วก็ regis เรียบร้อยแล้วนะคะ
อยากเล่นไม่ใช่เหรออยากเล่นคนเดียวก็เล่น
ก็ล็อกอินได้เลย นะคะ หลังจากล็อกอินแล้วนะคะ ก็กดเพิ่มได้เลยค่ะ วิธีการนะคะก็คือต้องกดตรงนี้นะคะ เมื่อกล้องเปิดแล้วนะคะ ถ้าเป็นเสียงแบบนี้แสดงว่ายังไม่ใช่ AP mode นะคะ ต้องกดตรงนี้ค้างเอาไว้ก่อน และอย่าเพิ่งปล่อยนะคะ ให้มันดังอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็ค่อยปล่อยนะคะ
AP mode.
กล้องก็จะพูดว่า AP mode นะคะ แล้วก็เข้าไปดูที่ Wi-Fi ค่ะ ก็จะเจอชื่อกล้อง ชื่อกล้องก็จะขึ้นว่า ubox แล้วก็ตามด้วยรหัส อันนี้จะเป็น RDWK เราก็มาดูเป็น RDWK ตรงนะคะ ก็กดเชื่อมได้เลยค่ะ กดเชื่อมต่อได้เลยนะคะ พอเชื่อมเสร็จแล้วนะคะ ขึ้นมาเชื่อมต่อแล้วนะคะ เราก็กดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ubox ได้เลยค่ะ เชื่อมต่อแล้วก็เข้าแอปพลิเคชันได้เลย แล้วกล้องมันก็จะมาเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบเมื่อกี้นะคะ ลูกค้ากดลบหน้าต่างไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ กล้องมันก็จะมาเลยนะคะ ก็ใช้งานได้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะใช้ Wi-Fi นะคะ เราก็เข้าไป ถ้าจะเป็น Wi-Fi ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีการเชื่อมต่อ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ